ได้สวนกลับครับซาร่าให้มาอาเดโนลูกนี้โบนุชชียังไงครับโอ้โหหมุนหลบไปแล้วครับสวยมากครับลูกเมื่อกี้เอาแล้วซาร่าจังหวะนี้จี้เข้ามาให้คืนอาเดโนอาเดโนพลิกแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ปั้นหนึ่งแปดหนึ่งแปด Gamer นะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม pes สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงรีวิวตำนานครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Adriano ครับตัวนี้นี่ เลือดตาแทบกระเด็นครับกว่าผมจะหามาได้นะครับเรียกได้ว่าหมดกันหลายตังค์เลยทีเดียวนะครับ ก็ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับก็ต้องจัดรีวิวสักหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึง Adriano เนี่ยก็ต้องหนีไม่พ้นการยิงที่โคตรจะแรงของเขาเลยครับเรียกได้ว่าตีหนักมากครับพอๆกับสลาตันเลยก็ว่าได้ครับดูจังหวะนี้ครับหลุดไปแล้วนะครับแล้วก็จิ้มเบาๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ทางเกมเนี่ยก็ได้ทำท่าดีใจของเขามานำมาใช้จริงๆนะครับสวยงามเลยทีเดียวไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเลยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมการแข่งขันครับ บี ซี เทโรพบ จูเวนตุสครับวันนี้อาเดโนเคลียร์บอลแล้วครับเนย์มาร์ โทนี่โครส ให้มาจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันชูกิตมากลับครับซาร่าให้มาอาเดโนลูกนี้โบนุชชียังไงครับโอ้โหหมุนหลบไปแล้วครับสวยมากครับลูกเมื่อกี้เอาแล้วซาร่าจังหวะนี้จี้เข้ามาให้คืนอาเดโนอาเดโนพลิกแล้วยิง ขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปครับต้องสวนแล้วจังหวะนี้ต้องสวนแล้วเนย์มาให้มาครับอาเดโนหลบโบนุชชีมาหนึ่งครับหลบมาจี้เข้าไปเจอคิเรนี่ยังไงครับแทงจังหวะนี้โอ้โหลึกเกินไปครับไม่ถึงอิสโก้ เสียดายเหมือนกันนะครับลูกนี้ เลยครับสวนขึ้นมาครับ บี ซี เทโรเนย์มา ให้มาจังหวะนี้อยู่ที่ริมเส้นครับเนย์มาข้างในมีอาเดโนให้ทันทีหักเข้าขวาปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหอาเดโนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำยูเวนตุสแล้วครับตอนนี้นี่ขนาดยิงข้างที่ไม่ถนัดนะครับปกติอาเดโนเขาจะยิงด้วยซ้ายนะครับเพราะว่าเขาถนัดซ้ายลูกนี้เข้าเหลี่ยมขวาครับก็ต้องฝืนยิงด้วยขวาครับแต่ว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับลูกนี้เป็นประตูไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูกันอีกครั้งครับ ครับ บี ซี ให้มาอาเดโนอาเดโนสวยครับลูกนี้โทนี่โคสหลุดแล้วเลือกให้มาทางเนย์มาร์ครับเนย์มาร์คืนโคสมาอาเดโนยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ adriano ครับซัดประตูที่สองให้กับตัวเองในเกมวันนี้ครับแหม ทำให้ทีมขึ้นนำยูเวนตุสสองประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้ว่าปิดฝาโลงแล้วครับตอนนี้ดูจังหวะนี้กันอีกครั้งครับดูครับตุ้มเรียบร้อยครับแหมซัดด้วยซ้ายนี่ครับลูกแรกซัดด้วยขวาก็ว่าเฉียบแล้วลูกนี้ซัดด้วยซ้ายนี่จะเหลือเลยครับแหมจ่อขนาดหมดเวลาครับยูเวนตุสตอนนี้ยังพอมีเวลายัดเข้ามาไม่ชันยิ่งจ่อจอโอ้โหเตอร์เกเกนอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ มาอีกครั้งครับอาริโนอาริโนอาริโนยังไงครับลากไปอีกฝั่งครับแล้วหมุนหลบมาสองครับโอ้โหโคตรสวยครับไปต่อครับไปต่อยังฝืนไม่ให้สกันอีกหนึ่งเกมครับเริ่มมาหกนาทีอาริโนยึกยักบิดซ้ายบิดขวาล็อกเข้ามายิงโอ้โหติดเซฟครับ แม่ ลูกนี้เสียดายครับดูครับโยกไปซ้ายหันกลับมาทางขวาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ติด อตาลันตาได้ทุ่มครับจังหวะนี้ ทุ่มมาอ้าวแล้วซาร่าจิกได้ครับจังหวะนี้และอาริโนวิ่งขึ้นมาอาริโนแทรกมาครับจังหวะนี้มีพื้นที่อาริโนยิงโอ้โหติดเซฟครับปลายมือเท่านั้นครับยังครับยังไม่จบครับเนย์มาร์ให้มาเดินตอกส้นเอ้าเรียบร้อยครับสองประตูศูนย์ครับโอ้โหสุดสวยเลยครับลูกนี้อาริโนครับอืมเข้าไปกอดเนย์มาร์ครับ สองประตูศูนย์ครับตอกส้นเข้าไปครับลูกนี้อาริโนครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับ ดูครับจังหวะนี้ให้มาแล้วตอกส้นโอ้โหเหนือชั้นมากๆครับลูกนี้ระดับ world class เลยครับแหม มาดูกันอีกครั้งครับจังหวะตอกส้นของอาเดโน อือหือเนียนกริบครับลูกนี้
จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Adriano ครับ ใครมีไว้เนี่ยบอกเลยว่าโชคดีสุดๆนะครับ ตัวนี้ก็หายากพอสมควรเลย แล้วมันก็เก่งมากด้วยนะครับ ก็ ใช้กันต่อไปครับ ตัวนี้บอกเลยว่าปั๊มเลเวลกันไปยาวๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบใจเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเค แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย